ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน ให้ต่อเนื่อง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัว เราได้เจริญสติ แล้วก็รู้จักทำความเข้าใจ เอาสติปัญญาของเรา อบรมใจของเราได้แล้วหรือยัง หัดสังเกตหัดวิเคราะห์ดูรู้ให้ทันความเกิดความดับของวิญญาณในกายของเรา หรือว่าความคิดนั่นแหละ เขาเกิดอย่างไรเขาตั้งอยู่อย่างไร ทำไมเขาถึงเกิด ทำไมเขาถึงหลง ความหลงนี้มีกี่ชั้นมีหลายชั้น หลงมาตั้งแต่ยังไม่ได้เกิด ทำไมถึงพูดอย่างนั้น เพราะว่าจิตวิญญาณแต่ละดวงถ้าไม่หลงก็ไม่เกิดแต่หลงมาเกิดอยู่ในภพมนุษย์มาสร้างขันธ์ห้า คำว่าขันธ์ห้าก็กายของเราส่วนกายส่วนรูปนี่แหละมา แล้วก็มายึดติดยึดติดขันธ์ห้าตัวนี้ยังไม่พอแล้วก็เป็นทาสกิเลสอีก กิเลสความทะเยอทะยานอยากทั้งอยากทั้งไม่อยาก เป็นทาสของความเกิด วนเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ พระพุทธองค์ท่านให้ เจริญสติลงที่กาย รู้เท่ารู้ทันสังเกตวิเคราะห์จนใจของเราคลายออกจากความคิด หรือเรียกว่าแยกรูปแยกนาม สัมมาทิฏฐิความเห็นถูก อยู่ตรงนี้เห็นถูกแล้วก็ทำความเข้าใจ แล้วก็ละกิเลสออกจากใจของเราละทั้งกิเลสหยาบกิเลสละเอียด ทำความเข้าใจทุกเรื่อง แล้วก็อยู่กับสมมุติเคารพสมมุติไม่ยึดติดสมมุติ พูดง่ายอยู่นะแต่การกระทำการลงมือการวิเคราะห์ต้องเป็นบุคคลที่มีความเพียรเป็นเลิศ มีความเพียรขยันหมั่นเพียรทั้งสมมุติทั้งวิมุตติ แล้วก็มองโลกในทางที่ดีคิดดี รีบตักตวงสร้างบุญสร้างอานิสงส์ให้มีให้เกิดขึ้นที่กายที่ใจของเราขณะยังมีกำลังอยู่ถ้าหมดลมหายใจก็มีแต่เรื่องบุญเรื่องบาป ในหลักธรรมท่านให้ละ บาปหรือว่าละอกุศลเจริญกุศล เห็นเหตุเห็นผลชี้เหตุชี้ผล ว่าอะไรควรละอะไรควรดำเนินอะไรควรดำเนินมันเจริญสติเข้าไปพร่ำสอนใจของเราอยู่ตลอดเวลาแล้วก็สร้างตบะบารมีใจเกิดแล้วก็ดับความเกิดใจเกิดความโลภก็ละความโลภละความตระหนี่เหนียวแน่นออกจากใจของเรา ใจเกิดความโกรธก็พยายามละความโกรธด้วยการให้อภัยด้วยอโหสิกรรม ทำในสิ่งตรงกันข้าม อย่าไปมองข้ามแม้แต่การหายใจเข้าหายใจออกเป็นอย่างไร หายใจเป็นธรรมชาติเป็นอย่างไร อะไรที่พระพุทธองค์ท่านบอกว่าส่วนรูปเป็นอย่างไรส่วนนามเป็นอย่างไร อะไรคืออัตตาอะไรคืออนัตตาอนิจจังทุกขังอนัตตาในกายของเราเป็นอย่างไร ก็เราต้องพยายามศึกษาให้ละเอียด ส่วนการ ทำบุญให้ทานถวายทานทุกคนสร้างกันมาดีฝักใฝ่ในการทำบุญในการให้ทานศรัทธาตรงนี้มีอยู่ แต่ศรัทธาที่เจริญสติเข้าไปเห็นเหตุเห็นผลแยกรูปแยกนามทำความเข้าใจกิเลสหยาบกิเลสละเอียดทำความเข้าใจอัตภาพร่างกายของเราที่ท่านว่าเป็นกองเป็นขันธ์ ขันธ์ทั้งห้าเป็นของทุกข์ มันเป็นลักษณะอย่างไรที่ท่านว่าเป็นกองเป็นขันธ์ เราต้องพยายามเจริญสติเข้าไปดูรู้เท่าทัน จนใจมองเห็นความเป็นจริงยอมรับความเป็นจริงได้นั่นแหละ ใจเขาถึงจะปล่อยจะวางได้ เราก็อย่าพาอย่าพากันผัดวันประกันพรุ่งอย่าพากันประมาท ความมุ่งหมายพระเราก็เหมือนกันชีเราก็เหมือนกันทุกคน จุดมุ่งหมายปลายทางอันเดียวกันก็คือความ ไม่กลับมาเกิดแต่เราต้องพยายามเดินให้ถึงจุดหมายเดินได้เท่าไหร่เราพยายามเดินเดินด้วยสติเดินด้วยปัญญา ทำความเข้าใจบ่อยๆได้บ้างไม่ได้บ้างก็อย่าไปทิ้ง พยายามทำเอา เรื่องของเราทำหน้าที่ของเราให้ดีทำหน้าที่ของเราให้จบขณะที่ยังมีลมหายใจอยู่มันไม่จบในวันนี้ก็พรุ่งนี้เดือนนี้เดือนหน้าวันนี้มีพรุ่งนี้มีเดือนหน้ามีปีหน้ามีภพหน้ามี เราต้องพยายาม ศึกษาทำความเข้าใจให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น อย่าไปผลัดวันประกันพรุ่งท่านถึงบอกว่าตนเป็นที่พึ่งของตนตนคือตัวสติตัวแรกที่เราสร้างขึ้นมาแล้วก็ไปแยกไปคลายชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผลตนตัวที่สองคือใจ นี่แหละ ใจของเราทั้งหลงทั้งเกิดก็จะ ทำความเข้าใจคลายออกให้มันได้หมดจดก็ต้องมีความเพียรเป็นเลิศ ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถไหนยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย กายทำหน้าที่อย่างไรทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไร นี่ก็ต้องพยายามกันได้ยินได้ฟังได้อ่านการได้ศึกษาค้นคว้าแนวทางนั้นทุกคนอาจจะไปศึกษามากันเยอะ แต่การลงมือปฏิบัติการลงมือศึกษาค้นคว้าด้วยการน้อมเข้าไปดูรูปการเกิดการดับ ภายในที่แท้จริงนั้นต้องขึ้นอยู่ที่ตัวของเราเอาสร้างความรู้ตัวให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกันสักนิดหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ทำนะอ่ะไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปศึกษาทำความเข้าใจต่อให้รู้ทุกอิริยาบถ